ฉันคืออาสาสมัครประจำหมู่บ้านยอด
อะไรคะ
ปิดประตูให้ฉันสิ ไม่ปิดเลย
เออ เข้าไปที่เก่าเลยไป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 
ฉันคืออาสาสมัครประจำหมู่บ้านยอด อ่ะสแกนก่อนเข้างานนะจ๊ะ ก่อนเข้างานค่ะอย่างนั้นเลยค่ะ
อสม คำย่อมีที่มา
<laughs> เออเพื่อความปลอดภัยค่ะ
จิต
มาจากต่างบ้านต้องฉีดทั่วตัว
อาสา คอยดูแลหมู่บ้าน สาธารณสุข กระทรวงนั้นคือหน่วยงาน แบ่งเบาภาระโรงพยาบาล ออกบริการก็คือซุ่มเฮา อสมกับพ่อสำนีล่ะคะ ความเสียสละ ไปบ่อยู่บ่เศร้า เงินเดือนก็บ่ปานใด แต่ใจนั้นเป็นสีเทา หน้าที่ของเราทุกคนร่วมแรงร่วมใจ อสม พร้อมมาละพร้อมกันหรือยัง รวมพลัง ออกไปละปราบแมงงองแงง